เอาครับ มาคุยกันเรื่องแนวทางของรัฐบาลครับ ท้ายๆ จะเป็นฮานอยครับผม ท้ายๆ จะเป็นฮานอยครับ เรามาดูกันว่าครับ วันที่ 1/10/67 แม่บัว เรามาขอกับแม่บัวกันครับ ว่าแม่บัวให้อะไรมาบ้างครับ ตัวตรงๆ มันแม่บัวให้ 958 958 โอ้ยครับ แม่บัวมันให้ 958 นะครับ มี 95 ครับ ตรงครับว่าครับ นี่นะครับ เอฟซีเบิ่งนะครับเด้อ เฮามาขอมื้อนั่นครับ คงสิจำได้กันนะครับเนาะ ติดตามทางยูทูบครับ ช่องดงนาเพลิน หรือว่าเฟซบุ๊กครับ สุภาพตาลกุลครับผม เฟซบุ๊กสุภาพตาลกุล เหมือนเดิมครับ เมสเสจเฟซบุ๊กสุภาพตาลกุลครับผมนี่ครับ ที่ขอนำแม่บัวเขาให้ 895 งวดก่อนครับ งวดเลยขึ้นไปครับ มันให้ 408 แต่ว่ามันออกเลขท้ายลอตเตอรี่ครับ ออกเลขท้ายลอตเตอรี่นะครับเนาะ งวดก่อนขึ้นไปพุ่นครับ แต่งวดออกล่างครับ บาดนี้ครับ 9559 ครับ โอ้ย มันให้ตรงคักตรงแน่นะครับเนาะ แล้วมาดูนี่ครับ บาดนี้ มาดูนี่ครับ คงจะจำได้นะครับเนาะ ที่มาจุดธูปขอครับ มาจุดธูปขอนำกันเนาะครับเนาะ คงสิจำได้กันดีนะครับเนาะว่าได้ตัวไหนครับ ได้ ผมก็เลยว่า เอาใส่ลาวพัฒนาวันที่ 2 นำก็ได้ แม่นบ่ครับ ผมเว้าอยู่หมู่บ้านนะครับ มื้อจุดธูปหมู่บ้านก็เว้าครับ แม่บัวให้มา 489 ตรงคักบ่ครับ ป๊าดครับ 489 นี่ตรงคักตรงแน่นะครับ 89 ครับ เลขสองตัวครับ หมายความว่าลาวพัฒนาแตกบนแตกล่างครับ สามตัวครับ ผมว่ามื้อวานนะครับ ผมก็ทายอยู่ ผมก็บอกว่าให้เอาใส่ลาวพัฒนานำก็ได้นะครับเด้อ ไปเพื่อนบ้านนำก็ได้ครับ นี่คงจะจำได้นะครับเนาะ ลาวมื้อก่อนนี่ครับ มื้อก่อนมื้อจุดเลยครับ บาดนี้ ออก 489 ครับ ลาวสามัคคี ป๊าดครับ ออก 489 ลาวสามัคคีครับ ป๊าด คือผ่านหน้าด่างเลยสู นี่ครับ เอา นี่ครับ ธูปครับ ธูปตัวนี้ครับ ธูปตัวนี้ครับ เนี่ย 89 ยังยั่งอยู่ครับ คงจะจำได้นะครับ ได้ คงจะจำได้ครับ คงจะจำได้กันจุๆ นะครับเนาะ <laughs> สี่อยู่เทิงครับ 489 ครับ โอ้ คงจะจำได้กันเนาะครับเนาะ เอา แล้วมาดูนี่ครับ มาดูนี่ครับ เมื่อวานนี้จุดขอแล้วครับ เมื่อวานนี้จุดขอแล้วครับ ได้คักได้แน่ครับ เมื่อวานนี้บาดนี้ครับ เว้าสู่ฟังครับ ตอนสันจังหันแล้ว ผมได้มาจุดธูปขอครับ ตอนสันจังหันแล้วได้มาจุดธูปขอ ได้ 776 ครับ รัฐบาลไทยนะครับ ชุดนี้รัฐบาลไทยครับ เดี๋ยวเอาไปเพื่อนบ้านนำก็ได้ครับ ผู้ใดแต่มักครับ ได้ 776 ครับ ได้ 776 ครับ แล้วก็ 76 ครับผม 76 แล้วก็ 77 ครับ หมู่บ้านผมกากบาทตัวเดียวแม่นบ่ครับ หมู่บ้านกากบาทตัวเดียวเท่านั้น หมู่บ้านนี่ครับ กากบาทตัวเดียวเท่านั้นเลยครับ หมู่บ้านนี่ครับ หมู่บ้านกากบาทตัวเดียวครับ หมู่บ้านนี่ครับ มื้อนี้ครับ เลยมากาสองตัวครับ กากบาท วงกลมครับ วงกลม สาเหตุที่วงกลมย้อนอีหยังนี่ครับ เพราะว่าครับ มันเป็นแนวทางตัวเดียวกันกับพระไปลงอุโบสถครับ พระไปลงอุโบสถนี้ก็ได้พระ 77 รูปครับ ศีลสุดท้ายในพรรษาครับ โอ้ยครับ เบิ่งฟังเอาเด้อบาดนี้ครับ นี่ครับ มันตรงกันเป๊ะเลยครับ ครับ 77 ครับ ได้ 77 รูป มันตรงกันกับขอแนวทางกับแม่บัว เป๊ะเลยครับ เบิ่งเอานะครับเด้อบาดนี้ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ให้แม่นอีหลีนะครับ ผมยอมรับนะครับว่า แม่ให้เลขแม่นครับ นะ เมื่อวานผมก็ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผมงึดเลขนี่ลาวนี่ครับ งึดเลขอันเพื่อนบ้านเฮานี่ครับ ออกสามตัวตรงๆ ครับ เมื่อวานนี่ครับ มาจุดธูปครับ ผมก็ว่าให้เอาใส่เพื่อนบ้านนำเด้อครับ ผู้ใดติดตามทางยูทูบแม่นบ่ล่ะครับ 489 89 ครับ โอ้ยครับ จุดธูปขอนำเพิ่นตะวันที่ 1 ครับ ผมก็เลยว่า ให้เอาใส่เลขเพื่อนบ้านเลขลาวพัฒนานำครับ ได้เลยครับบาด มื้อวานก็สันจังหันแล้วครับ สันจังหันเสร็จ สันจังหันเสร็จครับ ก็เลยมาครับ มาขอครับ ได้ 776 ครับ จุดธูปขอได้ 776 ครับ บาดนี้ก็เลยมาว่า 776 ครับ บาดนี้ก็เลย อัน ได้ 776 ครับ จุดธูปขอนำแม่บัวได้ 776 ครับ บาดนี้ ได้ 776 ครับ นี่ครับ ธูปเป็นหลัก นี่ครับ อาจไปลงอุปู่ครับ ฉันเพลแล้ว รอบบ่ายโมงครับ ไปลงอุปู่ พระสงฆ์ลงอุโบสถมี 77 รูปครับ โอ้ย เข้ากันคักบ่ครับบาดนี้ จักสิขังบ่ขังล่ะครับ เบิ่งเอาโลดครับ โอ้ย กวนนาดา <laughs> ไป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  นี่แหละครับ 77 รูปครับ ส่วน อ.ดงนาเพลินยังบ่ฝันครับ เอฟซีว่าฝันไป ฝันไปเนาะพระอาจารย์ ยังครับ ยัง ยังครับ ใจเย็นครับ จะขอเบิ่งความฝันอาจารย์นะที่ครับ ปาโทษครับ ได้เลยครับ ฝันจังหวัดหนึ่งหันครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ เนี่ย 56 เต็มเต็มครับ ความฝัน ฝันว่ามีคนมายืมรถไปครับ มายืมรถไป ไปสตาร์ทไฟไหม้รถ ควันบุ่มบุ่มบุ่มครับ แล้วออกแนวทางหน้ารถเลยครับ 04 ก็อยู่นี่ครับ ป๊าด บ่ออกคักออกเนี่ย <laughs> ออกฮอดเลขล่างของเพื่อนบ้านครับ นี่ครับ เอา เนี่ย 04 ก็อยู่นี่ครับ อยู่ความฝันของ อ.ดงนาเพลินนี่ครับ 4560 ครับ ผู้ใดมาผมก็ว่าสับรถเด้อ สี่เลขสี่ตัว 4560 4560 นี่ครับ มีแล้วครับ 56 ครับ มันออกไปแล้วนะครับเนาะ วันที่ 1 ครับ นี่ครับ โอ้ ดงนาเพลินแตกบนแตกล่างครับ ดงนาเพลินแตกทั้งบนทั้งล่างครับ แล้วมาดูนี่ครับ มาดูวันที่ 4 สักหน่อยครับ นี่ครับ วันที่ 4 ครับ มาแล้ว ดงนาเพลิน โอ้ <laughs> วันที่ 4 ก็คือ 4 มาแฮงนะ โอ้ บาดนี่ครับ ตอง 4 ครับ <laughs> ตอง 4 ล้วนๆ นะครับ โอ้ จะเขียนว่าไหนเนาะ อีบอยเมียเอ้ยครับ 4 4 4 ครับ อ้าว เป็นยังไงกัน เปลี่ยนกันเนาะครับเนาะ มื้อแลงเนาะ 44 24 ครับ 34 อันนานดูกัน แล้วก็ 14 64 ครับ โอ้ นาน นั่น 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 84 ก็ยังมีครับ ตัวกัด ตัวแปร ตัวกันเพิ่นเนาะครับเนาะ เอา นี่แหละครับ มันมา 44 วันที่ 4 ครับ มื้ออื่นครับ <laughs> มันว่าอยากหัวอยู่ครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งกันไปนี่แหละครับ แนวทางฮะ มันเข้าก็ว่าเข้า มันบ่เข้าก็ว่าบ่เข้าเนาะ เขาก็ว่าคำใดคำนั้นนะครับเนาะ แล้วมาดูครับ มาดูต่อไปครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 4 นี่ครับ มาดูวันที่ 4 นี้บ้างครับ วันที่ 4 ครับ แมวน้อย บาดนะครับ ไปเบิ่งแมวน้อย วันที่ 4 ของแมวน้อยนะครับเด้อ ไทยๆ นี่ครับ วันที่ 4 แมวน้อยครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 4 ของน้องแมวครับผม 739 39 73 79 ครับผม ตัวกันมี 89 7 78 19 ครับผม ตัวกัน เอาเบิ่งครับ เบิ่ง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ หันหน้าหันหลัง บ่มีผู้ใดก็เมียนรถครับ นี่นะครับ เอา วันที่ 4 ครับผม แมวน้อยกับ อ.ดงนาเพลินครับ ตำกันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเนาะ มีแต่สี่ครับ องค์น้ำเพื่อนโอ้ยเป็นยังไงขึ้นมาได้สี่ครับสี่แน่ทอสี่ถึงสามตัวครับ นี่แหละครับเอาเพื่อนบ้านครับ ราวสตาร์นอยทั่วไปนอยวัฒนา นอยสามัคคี ลาวสามัคคีครับผมโอ้ย เขาตัวเดียวผมก็ดีใจนะครับ มันสี่หลายโหดครับเออเอา เนี่ยครับเบิ่งก่อนนะครับนะของแมวน้อยครับ แล้วกลับมาเบิ่งซีซีจักรอบครับมันคือคักขึ้นนี่ <laughs> เราก็ได้เบิ่งซีซีจักรอบครับมื้ออื่น รู้กันนะครับมื้ออื่นรู้กันครับ นี่ครับกลับขึ้นมาเบิ่งซี ซีซีซีครับโอ้โทร0610827735ครับโทรหาอาจารย์เด้อนี่ผู้ใดก็ได้ครับ จะได้สุขได้หมานได้นั่นน้ำกันตัวครับ